สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมทอโต้อีกเช่นเคยนะคะ ใครที่กำลังตามหารถนะคะ ไว้ใช้งานไว้เที่ยวก่อนปีใหม่นะคะ บอกเลยนะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Civic เอฟ ซี ได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวรองท็อป ได้ปี สิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาตั้งขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ไฟหน้านะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถสีขาวแบบนี้เลย ในส่วนของด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะคะ ไม่มีร่องรอยเกิดอุบัติเหตุเลยนะคะ สภาพหรือว่าโครงสร้างเดิมๆมาก คือว่าคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถเข้ามาใหม่เลย ล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงาน กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้า เมื่อเปิดนะคะ ได้เป็น Smart Entry ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ในส่วนของภายในนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำ มาพร้อมกับเบาะหนังค่ะ สีดำเดินด้ายด้วยตะเข็บแดงแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เจ้าของเดิม เขาเปลี่ยนมาให้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้ว พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถ control เครื่องเสียงได้เลย ได้เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานและยังแสดงกล้องถอยให้อีกด้วยนะคะ แอร์ได้เป็นออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ กระจกนะคะขึ้นลงออโต้ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งเลย แล้วก็ใส่กันสาดมาให้แล้วสี่บานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้กระจกแท้เดิมทุกบานของ Honda เลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังก็กว้างแบบนี้เลย ตัวเบาะนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยยับหรือว่ารอยย่นเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ นี่ตัวโลโก้ตัวอักษรนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลย ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็กว้าง แล้วก็อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ สภาพห้องเครื่องคือสะอาดมาก ไม่มีการรั่วไหลหยดซึมของคราบน้ำมันเครื่องเลย หัวน็อตนะคะ เดิมๆทั้งคันเลย ไม่มีรอยแกะเลยนะคะ คานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุเลย สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรง ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเลย สติกเกอร์มอกนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ สภาพห้องเครื่องคือสวยมากๆ รอยเม็ดอาร์ตคือกลมแบบนี้เลย สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหาไว้รถใช้รถไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเป็น Honda Civic เอฟ ซี เลยนะคะ ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า อี แอล คันนี้ได้เป็นตัวรองท็อปนะคะ ได้รถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ราคาตั้งขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน ตลอดอายุสัญญา ใครไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์ที่บริษัทเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทุก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้เลย ก่อนจากกันนะคะ ออมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากออมอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ออมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ